สวัสดีค่ะ วันนี้แวะชมสวนหอมแดงคุณยายหอมหวลนะคะ คุณยายปลูกขายบ่
ขายก็ขาย
อันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วคะ
ฮะ
ปลูกได้กี่เดือนแล้วโตขนาดนี้
เออ
ได้จักเดือนแล้วปลูกนี่
เดือนกว่าค่ะ
อันนี้คือเดือนกว่า
ปลูกวันพ่อ ก็วันพ่อแล้ว
ปลูกช่วงวันพ่อ
จ้ะ ก็ตัวมือพัน
อันนี้คือปลูกเอาหัวมันบ่ค่ะ
ค่ะ หัวมัน
ประมาณกี่เดือนถึงเอาหัวมันได้
3 เดือน
3 เดือนแล้วจะเก็บหัวได้
3 เดือนเต็ม
แล้วขายกิโลเท่าไหร่บัดนี้
ขาย บางทีก็ 3 กิโล 100 บางทีก็ 2 กิโล
3 กิโล 100
ค่ะ
มีคนมารับซื้อป่ะคะ
ก็เอาไปขายรอบบ้าน
อ๋อ ไปล่อขาย
ค่ะ
ปลูกทุกปีบ่
ปลูกทุกปีค่ะ
เอ้า อันนี้กระเทียม
ค่ะ
กระเทียมก็ปลูกด้วย
กระเทียมก็มีนะ
กิโลเท่าไหร่บัดขายกระเทียมนี่
กิโล 80
กระเทียมปลูกกี่เดือนถึงเอาหัวมันได้
พอๆ กันกับผักบัวนี่แหละค่ะ ก้นผักบัวแล้วก็ก้นผักเทียมแล้วก็แล้วเลยล่ะ
เออ คุณยายไม่ร้อนบ่ มันเที่ยงแล้วเด้นี่
โอ้ย ก็ร้อนแดด
ไปกินข้าวก่อน
อดเอา อดสิ
เอ้า มีฮอดอัน มีถั่วลิสงด้วยเด้น่ะเนาะ หมากถั่วดินแม่นบ่อันนั้นน่ะ ฮะ ถั่วลันเตาบ่ยาย มันมีถั่วลันเตาด้วย นี่คือถั่วลันเตานะคะ ยาย ถั่วลันเตานี่ปลูกจักเดือนมันจักได้ออกผลมันนี่ ออกหมากนี่ 3 เดือน นี่คือถั่วลันเตานะคะ สวนคุณยายหอมหวล กับคุณตา คุณตาอะไร ไปไป ไปกินข้าวก่อนยาย มันฮ้อน มันได้เป็นลมเด้ อันนี้มะอื้อพันธุ์พี่สารของยาย
มะอื้อพันธุ์ พันธุ์จักพันธุ์เตอคำซื้อร้านมาปลูก อ๋อ ไม่ได้เคยเอาแนวไว้
น่าจะเป็นข้าวตอกเนาะ อันนี้เสื้อปุ้ยพี่สารขี้ไก่หรือขี้โม่ ปุ้ยยายเสื้อนี่นะ ขี้ไก่หรือขี้โม่นี่
ขี้ไก่
ขี้ไก่
จ้ะ
ซื้อกระสอบเท่าไหร่ขี้ไก่
ลูกหลานนี่นะซื้อมา
อ๋อ ลูกหลานเอามาให้
เออ
มีถั่วด้วย เถียงนี่มีคนอยู่ไหมยาย
ไม่มี
อ๋อ ไม่มีคนอยู่เถียง
มันเถียงฮ้าง มึงดี มันไปเมื่อเดือน 5 เดือน 6 เมื่อกี้นี่นะ
พาคุณตาไปกินข้าวเที่ยงก่อน มันร้อน
เมื่อวานนี้ก็เบิดเมื่อวาน นี่ทำงานแหละ